ขอแนะนำให้ท่านรับชมกับบ้านสไตล์บ้านสวนเลยนะคะ บรรยากาศที่ร่มรื่นค่ะ มีความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะ แปลงนี้ขนาดเนื้อที่1ไร่ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด ลำพูนค่ะทุกท่าน ราคา 1,850,000 บาทนะคะ บ้านสวนเนื้อที่1ไร่นะคะ 2ห้องนอน 2ห้องน้ำค่ะ มีระเบียง มีห้องโถง มีห้องครัว มีโรงจอดรถนะคะ ราคาถูกที่สุดในโซนเดียวกันแล้วนะคะทุกท่าน ราคานี้ไปหาตรงอื่นนี่ก็จะยากหน่อยค่ะ น้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนส.4 จ วิวสวยบรรยากาศดีค่ะ เหมาะสำหรับการทำเกษตร ทำโคกหนองนานะคะ ไว้พักผ่อน ไว้อยู่อาศัยสบายๆค่ะ ท่านที่ชอบความสงบ ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ แนะนำแปลงนี้เลยค่ะ 1,850,000 บาท จังหวัดลำพูน ตั้งอยู่ในตำบลอุโมงค์ อำเภอเมืองนะคะ ราคานี้ฟรีค่าโอนด้วยนะคะ สนใจติดต่อนัดชมแปลงจริง หรือสอบถามเพิ่มเติมค่ะ โทรคุยทักเข้าไปได้ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ